สวัสดีค่ะ ชื่อพี่รถค่ะ มาทำจมูกค่ะ ไม่มีสันเลยค่ะ แล้วก็แบนค่ะ แล้วก็มีลักษณะใหญ่คล้ายๆชมพู่อะค่ะ เวลายิ้มมันก็จะแบนราบไปหมดค่ะ หลังจากที่ทำจมูกผ่านไปได้ 3 เดือน เวลาเซลฟี่ถ่ายรูปค่อนข้างจะมั่นใจ มีความสุขค่ะ เห็นรูปตัวเอง สันจมูกเพิ่ม โด่งขึ้น แล้วมีความมั่นใจในตัวเองขึ้น การที่จะเซลฟี่ค่ะ หลายๆคนชอบทักว่า ไปทำอะไรมา ทำไมดูสวยขึ้น ตัวเองรู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ